สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
Psyche เนี่ยไม่ใช่เทพเจ้าแต่เป็นมนุษย์ค่ะ คือความสวยของนางเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมาก โอ้โห คือใครเห็นใครก็ต้องแบบหลงไหล อยากที่จะจีบเธอนะคะ จากที่ทุกคนบูชาเทพีวีนัสเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าเริ่มตกอันดับไปเรื่อยๆนะคะ ชีก็เลยวางแผนค่ะให้ Cupid ลูกชายของตนเองเนี่ยมาชำระแค้นนี้ให้แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกค่ะทุกคน Cupid เนี่ยมองเห็นใบหน้าอันงดงามของนาง Psyche ก็ไขว้เขวค่ะ หัวใจเนี่ยเต้นแรงหน้าแดงไปหมดนะคะ คือเหมือนผีเสื้อเนี่ยบินอยู่ในท้องตลอดเวลา จนทำให้ Cupid เนี่ยเสียอาการแล้วก็เสียสมาธิไปเลยนะคะ ถึง Cupid เนี่ยจะรักนาง Psyche เข้าแล้วนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะรู้ดีว่าวีนัสเนี่ยต้องไม่ปลื้มอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องปกรณัมเนาะสำหรับตอนที่แล้วนะคะ จูก็ติดค้างเรื่องความรักของ Cupid เอาไว้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะแต่ถ้าสำหรับใครที่ดูแล้วนะคะ เราก็มาฟังเรื่องราวความรัก Cupid เทพเจ้าแห่งความรักที่หน้าตาดีแต่กลับไม่สมหวังเรื่องความรักเป็นไปได้ยังไงนะคะ วันนี้มาฟังกันเลยค่ะใน part ของความรักเนี่ยก็จะมีตัวละครหญิงโผล่เข้ามาค่ะ นางคนนี้เนี่ยชื่อว่า Psyche แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า Psyche เนี่ยไม่ใช่เทพเจ้าแต่เป็นมนุษย์ค่ะ เป็นธิดาคนสุดท้ายของกษัตริย์เมืองหนึ่งนะคะ คือความสวยของนางเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมาก โอ้โห คือใครเห็นใครก็ต้องแบบหลงไหล อยากที่จะจีบเธอนะคะ และไอความสวยนี่แหละค่ะ มันสร้างปัญหา มันสร้างเรื่องอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม คือเหมือนกับที่เมดูซ่าเคยเจอเลยค่ะ คือจูก็ได้เล่าเอาไว้ในตอนของเมดูซ่าแล้วนะ ถ้าใครอยากที่จะฟังเนี่ยก็สามารถย้อนไปฟังได้นะคะ คือใครฟังก็สงสารเมดูซ่าแน่นอนอะอย่างที่จูได้เล่าไปนะคะ ว่าคนเนี่ยมันก็เริ่มพานคลั่งไคล้นาง Psyche เนาะจนเริ่มลืมวีนัสเทพีแห่งความรักและความงามไป จากที่ทุกคนบูชาเทพีวีนัสเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าเริ่มตกอันดับไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่ค่อยมีคนมาบูชาที่วิหารของวีนัสเลย วิหารเนี่ยแน่นอนว่ามันก็เริ่มรกร้างวีนัสก็เลยเริ่มเอะใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ค่อยมีคนมาสวดมนต์ให้ฉันเลยนะคะ ชีก็เลยลงไปดูค่ะ จนได้รู้ว่าเฮ้ยคนเนี่ยมันเริ่มหันเหไปสนใจนาง Psyche กันหมดแล้วนะคะวีนัสเห็นหรือว่าได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โอ้โหปี๊ดแตกเลยจ้ะมีความแค้นมากนะคะเฮ้ยแล้วเธอเป็นใครนึกออกปะแบบหล่อนเป็นใครหล่อนจะมาแย่งตำแหน่งความสวยอันดับหนึ่งของฉันไปได้ไงเอ่ยมันไม่ได้ค่ะชีก็เลยวางแผนค่ะให้ Cupid ลูกชายตนเองเนี่ยมาชำระแค้นนี้ให้ถามว่าจะแก้แค้นยังไงใช่ไหมคะ คือนางวีนัสเนี่ยเขาก็สั่งให้ Cupid เนี่ยแผลงศรกามเทพให้กับนาง Psyche รักกับสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาอัปลักษณ์ค่ะ ก็เอาง่ายๆก็คือกะกันซีนนาง Psyche ไปเลยนะคะ แล้ว Cupid เนี่ยด้วยความที่รักแม่มากเนาะ เชื่อฟังแม่มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็รับบัญชาแม่สิจ๊ะกลางคืนเนี่ยก็เลยได้แอบย่องเข้าห้องนอนของนางไซคีนะคะจังหวะที่ย่องเข้าไปมือก็กำธนูมาด้วยแล้วพอเห็นโอกาสที่ดีหรือว่าจังหวะที่ดีเนี่ยก็ง้างศรใส่นางไซคีทันทีค่ะแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกค่ะทุกคน Cupid เนี่ยมองเห็นใบหน้าอันงดงามของนางไซคีก็ไขว้เขวค่ะหัวใจเนี่ยเต้นแรงหน้าแดงไปหมดนะคะคือเหมือนผีเสื้อเนี่ยบินอยู่ในท้องตลอดเวลาจนทำให้ Cupid เนี่ยเสียอาการแล้วก็เสียสมาธิไปเลยนะคะจากตอนแรกเนี่ยที่จะเล็งศรใส่นางไซคีกลับกลายเป็นว่าศรทองคำเนี่ยมันดันทิ่มนิ้วของ Cupid นะคะโอ้โหเท่านั้นเลยค่ะคือ Cupid เนี่ยต้องมนต์ของศรกามเทพเข้าแล้วนะคะจากตอนแรกแค่ใจเต้นแรงเท่านั้นตอนนี้นะคะก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังค่ะคือมองเห็นนางไซคีเนี่ยเป็นรักแท้เลยนะคะแผนของวีนัสเนี่ยที่วางมาทั้งหมดนะคะก็เป็นอันล้มเหลวไปนั่นเองค่ะถึง Cupid เนี่ยจะรักนางไซคีเข้าแล้วนะคะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะเพราะรู้ดีว่าวีนัสเนี่ยต้องไม่ปลื้มอย่างแน่นอนนะคะ Cupid เนี่ยก็ไม่ได้บุ่มบามเอาตัวนางไซคีมาทันทีเนาะแต่ออกอุบายไปขอร้องทวยเทพให้ดลบันดาลไม่ให้นางไซคีเนี่ยมีใครก็คือเสกไม่ให้นางมีแฟนนั่นแหละค่ะซึ่งมันก็เป็นจริงตามนั้นนะคะทำให้พระราชาเนี่ยงงเลยถึงกับงงเลยค่ะว่าเฮ้ยแบบทำไมยังไม่มีคนมาสู่ขอลูกสาวฉันสักทีเนาะเพราะว่าพี่สาวของนางไซคีทั้งสองคนเนี่ยก็แต่งงานกันไปแล้วเหลือแต่นางไซคีนี่แหละค่ะที่สวยสุดแล้วนะแต่กลับยังไม่ได้แต่งงานสักทีตัวนางไซคีเองเนี่ยก็กลุ้มใจหนักมากนะคะว่าทำไมฉันยังโสดเนาะสุดท้ายพระราชากับนางไซคีเนี่ยก็ตัดสินใจเดินทางไปขอความช่วยเหลือที่วิหารอพอลโลซึ่งวิหารของอพอลโลเนี่ยก็จะมีเทพยากรอยู่นะคะเธอก็ทำนายว่าเนื้อคู่ของนางไซคีเนี่ยถูกลิขิตให้คู่กับอมนุษย์ให้พาตัวนางไซคีเนี่ยส่งไปที่ยอดเขาพระราชากับนางไซคีพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจนะคะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะในเมื่อเป็นโชคชะตาของนางไซคีแล้วนะคะพระราชาก็ตัดสินใจเอานางไซคีเนี่ยไปไว้บนยอดเขาจริงๆค่ะนางไซคีก็ร้องไห้เสียใจหนักมากนะคะจนเทพเจ้าแห่งสายลมตะวันตกเนี่ยก็อดสงสารไม่ได้ก็เลยพัดพานางไซคีเนี่ยไปไว้ที่ปราสาทของ Cupid แต่พระนางของเราก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะคือพอนางไซคีเดินเข้าไปปราสาทเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอใครค่ะได้ยินแต่เสียงปริศนานะคะบอกกับนางว่าสมบัติที่นี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นของนางถ้านางปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นจะเป็นความจริงค่ะแล้วที่แซ่บยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะถึงแม้ว่านางไซคีเนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้าของของเสียงปริศนานี้นะคะแต่เจ้าของเสียงปริศนานี้เนี่ยจะมานอนหลับกับนางไซคีทุกคืนค่ะคอยกระซิบปลอบประโลมนางไซคีนะคะจนนางไซคีเนี่ยตกเป็นภรรยาของเจ้าของเสียงนี้ค่ะทุกคนเริ่มออกกันหรือยังคะเจ้าของเสียงก็คือ Cupid นั่นเองค่ะคือ Cupid เนี่ยไม่กล้าเปิดเผยใบหน้าให้นางไซคีเห็นนะคะเพราะกลัวว่าเรื่องนี้เนี่ยจะรู้ไปถึงหูแม่ก็เลยอาศัยจังหวะกลางคืนเนี่ยมานอนกับนางไซคีนะคะเพื่อให้ความมืดเนี่ยมันปิดบังใบหน้าของตัวเองเอาไว้พร้อมกับให้ไซคีเนี่ยรับปากว่าจะไม่เอ่ยถามถึงชื่อเขาหรือว่าอยากที่จะเห็นใบหน้าของเขานะคะซึ่งไซคีเองก็ตกปากรับคำเรียบร้อยค่ะเพราะด้วยความที่ Cupid เนี่ยก็ดีกับนางมากๆและคิดว่า Cupid ก็ไม่น่าจะใช่ปีศาจร้ายอย่างแน่นอนวันเวลาผ่านไปนะคะนางไซคีเนี่ยก็อยู่ปราสาทคนเดียวก็รู้สึกเหงาเนาะเพราะว่าสามีก็มาหาแค่ตอนกลางคืนแถมไม่รู้ว่าเป็นใครอีกนะคะก็เลยไปขอร้องสามีว่าขออนุญาตไปหาพี่สาวได้ไหมซึ่งทาง Cupid เองเนี่ยก็อดสงสารนางไซคีไม่ได้เนาะเพราะว่าอยู่ปราสาทคนเดียวก็เลยอนุญาตให้นางไป แต่ก็มีการเตือนนางนะคะว่าการเดินทางของนางครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะกระทบความสัมพันธ์ของพวกเราได้นะซึ่งนาง Psyche เองเนี่ยก็รับปากว่าจะยึดมั่นตามคำสัญญาที่ให้ไว้นาง Psyche เนี่ยพอไปหาพี่สาวใช่ไหมคะก็มีการเม้าท์มอยกันตามประสาผู้หญิงแหละพี่สาวก็เลยได้รู้ความลับว่าเฮ้ยนาง Psyche เนี่ยไม่เคยเห็นหน้าสามีของตัวเองเลยพี่สาวก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะได้หรอมันไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นปีศาจขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าเทพยากรเนี่ยก็เคยบอกไม่ใช่หรอว่าเนื้อคู่ของนาง Psyche เนี่ยจะไม่ใช่มนุษย์พี่สาวทั้งสองคนเนี่ยก็ยุให้นาง Psyche เนี่ยรีบกลับไปเช็คเบ้าหน้าของสามีตัวเองด่วนนาง Psyche เองนะคะลึกๆแล้วก็คาใจอยู่เหมือนกันอยากที่จะเห็นหน้าสามีของตัวเองเนาะก็เลยมีการวางแผนจะแอบส่องตะเกียงตอนที่ Cupid เนี่ยนอนหลับใช่ไหมคะแล้วก็เตรียมมีดเอาไว้ด้วยนะคือเตรียมพร้อมมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นปีศาจจริงๆนะคะก็จะได้จัดการได้เลยทันทีพอ Cupid เนี่ยหลับสนิทนะคะนาง Psyche ก็ส่องตะเกียงไปที่ Cupid แล้วก็ต้องตกตะลึงไปเลยนะคะเพราะว่าที่จินตนาการไว้ว่าจะเป็นปีศาจหน้าตาน่าเกลียดเนาะกลับกลายเป็นชายหนุ่มรูปงามค่ะแม้ว่าเธอจะดีใจนะคะแต่ด้วยความที่ Psyche เนี่ยตกใจแล้วก็โลกนะก็เลยเผลอทำตะเกียงหลุดมือค่ะน้ำมันเลยกระเด็นไปโดนที่ Cupid ค่ะ Cupid เนี่ยสะดุ้งตื่นมานะคะพบว่าภรรยาที่เขารักเนี่ยทรยศต่อคำสัญญาก็ผิดหวังมากเนาะสยายปีกเปิดเผยตัวตนว่าเป็นเทพ Cupid ค่ะแล้วก็พูดกับนาง Psyche ว่าความรักเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ในที่ที่ไม่มีความเชื่อใจกันแล้วก็ปิดหนีนาง Psyche ไปเลยนะคะอีกทั้งปราสาทที่สวยงามเนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็หายไปในพริบตาเลยค่ะราวกับว่าไม่เคยมีอยู่จริงนาง Psyche เนี่ยก็รู้สึกเสียใจมากนะคะเสียใจที่ผิดคำสัญญากับ Cupid เนาะแล้วตนเองเนี่ยก็ได้รัก Cupid ไปแล้วเรียกหา Cupid ยังไงเนี่ย Cupid ก็ไม่ปรากฏตัวให้เธอเห็นอีกเลยนะคะเธอเนี่ยพยายามที่จะจากโลกนี้ไปหลายครั้งแล้วแต่ Cupid เนี่ยก็ช่วยไว้หลายครั้งเหมือนกันแต่ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นนะสุดท้ายนาง Psyche ก็เลยตัดสินใจเนี่ยที่จะออกเดินทางเพื่อที่จะตามหา Cupid นาง Psyche เนี่ยออกพเนจรไปทั่วเลยนะคะแล้วถ้าเห็นใครเนี่ยเจอใครก็จะถามหาแต่ Cupid จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะนาง Psyche เนี่ยเดินทางผ่านศาลดีมิเตอร์เนาะเทพีแห่งการเก็บเกี่ยวก็นางก็เห็นว่าข้าวของของที่ศาลเนี่ยวางกองกันระเกะระกะเต็มไปหมดนะคะนางก็เลยจะขอช่วยจัดข้าวของใหม่เนาะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นแหละพอเมื่อดีมิเตอร์รู้เข้านะคะก็เห็นใจนางที่นางจะต้องมาอาภัพรักแบบนี้เนาะเจ้าแม่นะคะก็เลยแนะนำให้นาง Psyche เนี่ยเดินทางไปที่วิหารของวีนัสนะคะเพื่อที่จะบวงสรวงอ้อนวอนขอความเห็นใจเนาะนาง Psyche ก็เดินทางไปหาวีนัสตามคำแนะนำของเจ้าแม่ค่ะพอมาถึงเนี่ยก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับวีนัสฟังนะคะก็ทำให้วีนัสเนี่ยรับรู้เรื่องราวความรักของ Cupid แล้วก็ของนาง Psyche เนาะวีนัสเนี่ยก็เลยลงมาหานาง Psyche ทันทีค่ะแล้วก็วางแผนที่จะหลอกใช้ความรักที่ Psyche มีต่อ Cupid นะคะมาเป็นเครื่องมือสะสางความแค้นที่ตัวเองเนี่ยมีต่อ Psyche นั่นเองเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะนาง Psyche จะได้รักกับ Cupid ไหมนะคะก็ติดตามชมกันตอนต่อไปเนาะแต่จะว่าเรื่องราว Cupid กับนาง Psyche นะคะถึงแม้มันจะเป็นตำนานหรือว่าเป็นนิทานเรื่องเล่าอะแต่ก็เป็นนิทานสอนใจให้กับคู่รักอะไรหลายอย่างนะคะว่ามีความรักอย่างเดียวมันไม่พอเนาะเพราะว่าเราก็ต้องมีความไว้ใจกันด้วยแล้วสัญญาอะไรไว้เนี่ยก็ต้องทำให้ได้ถ้าเกิดว่าสัญญาเราทำไม่ได้เนี่ยก็เกิดความผิดใจแบบนี้ขึ้นนะคะ อ่ะ EP นี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะตอนนี้สวัสดีค่ะ